สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่นี่นะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวครับ ระหว่างพี่สจิตกับน้องเชียร์ครับ น้องเชียร์สวนสยามนะครับ คู่ต่อสู้ก็คือเจ้าถิ่นครับ ได้กับเจ้าโด้พุทธบูชาครับจับคู่กับเจ้าตีพุทธบูชาครับ เหลี่ยมนี้น้องเชียร์แลกข้ามหัวกับเจ้าตีนะครับเจ้าตีพุทธบูชานี้ถือว่าเป็นมวยสดครับมวยกำลังเริ่มหัดตีหัวครับแต่ก็ถือว่าตีหัวได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ไม่ค่อยลงรายการเฉยๆครับ ตอนนี้แต้มฝั่งพุทธบูชานำอยู่4-2ครับ ฝั่งสวนสยามไล่มาเป็น3-4ครับ
รู้จักเจ้าบุรีรัมย์ไหมแค่นั้นแหละ
ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับถ่ายมุมกลางไม่ได้ครับมุมกลางมันย้อนแสงมากครับ ก็เลยต้องมาถ่ายมุมนี้ครับ แต้ม3-4ครับ พี่สจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตีเปิดได้ครับโดยกมา โมมาโดนเกี่ยวครับเอาน้องเชียร์ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับ โป่งไปเจ้าโดเกี่ยว เจ้าตี ถือว่าโหม่งแรงมากครับเจ้าตีครับ
ต่อเป็นมวย
แต้ม4-3ครับฝั่งเจ้าโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาน้องเชียร์เปิดได้ครับสจิตยกไปสวย ตีหัวเรียบร้อยครับ พี่สจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม3-4ครับ ตีน้อยเปิดสวยครับ โดโดยกสวยงาม โมงดีครับ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนมุมหน่อยนะครับเผื่อ จะดีขึ้นจะดูว่าจะย้อนแสงสักแค่ไหนครับ โอเคมุมนี้น่าจะดีกว่าครับย้อนแสงนิดนึงนะครับ เจ้าโดเสิร์ฟมาน้องเชียร์เปิดสวยครับพิสจิตยกไปล้นหรือเปล่าล้นครับเอาน้องเชียร์ฟาวครับลูกนี้ครับ ฝั่งพุทธบูชาหนีออกไปเป็น5-3ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคู่นี้ครับดูไปดูมาราคาเริ่มเดือดครับ สจิตยกห่างครับ เอาเจ้าตีเกี่ยว โดยกมาสวยงามโมง เรียบร้อยครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนแดนครับ โดเตะยักแต้มโด คู่นี้แข่งขันกันที่12แต้มไม่มีดิวนะครับ แต้ม6-3ครับเจ้าโดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเข้ากลางพิสจิตรับได้ครับยกมาสวยงามน้องเชียร์มงดีครับ พิสจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้ม3-6ครับ เสิร์ฟโป่งหลังมาเจ้าตีเปิดสวย โดยกสวยครับ น้องเชียร์เกี่ยวไม่ได้ครับตรงนี้ครับ แต้ม6-3ครับโดเสิร์ฟครับ น้องเชียร์เปิดสวยสจิตยกมาครับ ถือว่าน้องเชียร์โหม่งได้ดีครับโหม่งทะแยงมุมครับ ข้างในเตะเท่าไหร่นิก
ไม่รู้นะครับน่าจะ5,000 หรือ 3,000นี่แหละ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่10,000ครับ ยกค่อนข้างห่างครับโดนเกี่ยว ลูกออกครับ
อ๋อ
แต้ม4-6ครับน้องเชียร์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟเข้ากลางมาโดเปิดได้ ยกไปสวยงามมากครับ จตีหัวเวอร์ครับลูกนี้ครับเนื่องจากเป็นนักกีฬารูปร่างค่อนข้างดีครับ สูงยาวเข่าดีครับ เจ้าโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม6-4ครับ เสิร์ฟมาพิสจิตเปิดสวย ยกสวยครับ เอาลูกนี้น้องเชียร์โหม่งไม่ข้ามครับ ถือว่าพิสจิตยกสวยแล้วนะครับลูกนี้ครับ ฝั่งพุทธบูชาหนีไปเป็น7-4ครับ พิสจิตยกมา ห่างนิดนึงครับหยอดได้ดีครับ น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่ขวามาโดเปิดสวย ยกห่างนิดนึงครับ แต่เจ้าตียังโมงได้ดีครับ แต้ม7-4ครับ เจ้าโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปน้องเชียร์เปิดสวยครับพิสจิตยกมาสวย เอาติดหัวเจ้าตีครับ เจ้าตีตีคืน ถือว่าเจ้าตีตีดีมากครับลูกนี้ครับ พุทธบูชาแต้มนำอยู่8-4ครับ โดเสิร์ฟไปพลิกเน็ตน้องเชียร์ยังเปิดได้ครับ ยกมา เจ้าโดเกี่ยวซ้ายเจ้าตีลากเอง ฟาวเจ้าตีครับ4-8ครับน้องเชียร์เสิร์ฟเข้ากลางครับโดเปิดซ้ายได้ยกเลยโด แต่กล้องเกือบหลบไม่ทันครับ แต้มไล่มาเป็น5-8ครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มีเหลี่ยมตะกร้อมันๆให้ดูกันอยู่เรื่อยครับ น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ5-8ครับน้องเชียร์เสิร์ฟเข้ากลางมาตีเปิดสวย โดยกสวยงามมากครับ เจ้าตีรอจิกหน้าเน็ตอย่างเดียวครับ นี่แหละครับเจ้าโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต่งตัวเรียบร้อยมากครับเจ้าโดครับไม่เคยถอดเสื้อเตะครับถุงเท้าต้องเป๊ะตลอดครับ น้องเชียร์ เอาเจ้าตีเกี่ยว โอ้โหลูกไม่ข้ามครับ แต้ม5-8ครับ น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาเจ้าโดเปิดซ้ายได้ครับ ยกห่างครับ เอาน้องเชียร์เกี่ยวแล้วครับพิสจิตยกห่างเหมือนกันน้องเชียร์ต้องแปรข้ามมาครับตีเปิดสวย โดยกไปห่าง เจ้าตียังตีได้ดีครับ8-5ครับ โดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตพี่สจิตยังรับได้ครับ ถ้ายกได้อย่างนี้น้องเชียร์ก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ
ลูกเสือนะหมู ลูกเสือใช่ไหม3 นิ้ว ต่อยไหมรอให้5เอ้ย300 500พอนี่300 500
น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
300 500
โดยกไป ห่างนิดนึง น้องเชียร์รับไม่อยู่ครับน้องเชียร์นี่ดีกรีของนักเรียนไทยนะครับ
ไม่เดี๋ยวมันไป8ไป9ไม่ได้เล่นนะมันแพงเกิน
เจ้าโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ8-5ครับ น้องเชียร์เปิดง่ายๆครับยกมาห่างนิดนึงครับ เจ้าโดเกี่ยวซ้ายได้ตียังอยู่แปรข้ามไป พิสจิตรับ1 2ยกมาครับสวยงาม น้องเชียร์โหม่งได้ดีครับ แต้ม5-8ครับน้องเชียร์เสิร์ฟครับ ตีเปิดสวยครับ โดโดยกสวย ลูกพลิกเน็ตลงครับสวยงามครับลูกนี้ครับ แต้ม8-5ครับเจ้าโดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเข้ากลางไปพิสจิตรับได้ครับ ยกมาห่างครับ เจ้าตีต้องแปรข้ามไปเอายังอยู่ครับยังไม่เสียครับ ยกมาเชียร์ เอาละครับน้องเชียร์เริ่มมีเสียงครับ ถ้าชนะก็คุยได้ธรรมดา แต่ถ้าแพ้ต้องดูแลตัวเอง
พี่โก้มาไปต้นไทรด่วนละ
แต้ม5-8ครับน้องเชียร์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาเจ้าตียังเปิดได้สวยครับ โดยกห่างครับ โดนเกี่ยวแล้วครับ เก็บแต้มเลยหรือเปล่าน้องเชียร์โอ้โห พี่สจิตยกล้นครับ เจ้าตีแก้ตัวใหม่โอ้โห เสียดายลูกแต้มครับ ค่ายสวนสยามน่าจะขึ้น6ครับ แต้ม8-5ครับเจ้าโดเสิร์ฟครับ พี่สจิตรับได้ครับ ยกมาสวยงามครับ เอาติดส้นเจ้าโดครับโดยก ตีออกครับ เสียดายลูกเกี่ยวครับ แต้ม5-8ครับน้องเชียร์เสิร์ฟ ตีเปิดสวยครับโดยกไปสวยงามเอาล้น พิสจิต เอาตีเกี่ยวอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะจะเป็นแต้มอีกแล้วครับทำไม่ได้ครับค่ายสวนสยามครับ
ราคา
แต้ม8-5ครับเจ้าโดเสิร์ฟครับ น้องเชียร์เปิดสวยครับพิสจิตยกห่างไหมครับห่างนิดนึงโดนเกี่ยวโดเอายังอยู่ครับยังไม่เสียครับ เอาเจ้าตีเกี่ยวอยู่แล้วครับโดยกไปห่าง แก้ไขไปพิสจิตยกมาเอามุมแคบครับโดนเกี่ยวอยู่แล้วครับเจ้าโดไล่ยกอีกล้นหรือเปล่าล้น สจิตยกมาต้องเชียร์เรียบร้อยครับ แหมลูกนี้สู้กันยาวครับ ฝั่งเจ้าโดกับเจ้าตีนี่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ แต้ม5-8ครับ น้องเชียร์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟโป่งข้ามหัวตีมาตีเปิดสวยครับ โดยกสวย โดนเกี่ยว พี่สจิตไม่ทันแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เจ้านิกมา train เจ้าโดแล้วครับ แต้ม8-5ครับเจ้าโดเสิร์ฟ สจิตเปิดสวยครับ ต้องเชียร์หยอดดีครับ แต้ม5-8ครับพี่สจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาตีเปิดสวย โดยกสวยงามครับ ฟาวเจ้าตีครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าโดยกสวยมากครับเจ้าตีฟาวครับ ละครับแต้มบี้มานิดหน่อยแล้วครับ ห่างแค่2แต้มครับ เจ้านิกก็มาเทแล้วนะครับ ทั้งเจ้านิกแล้วก็ทั้งแฟนของเจ้าตีครับมาเทแล้วครับตอนนี้ครับ
500พอ สองรอง แต้ม8-6นี่ทำ8ต่อไหมออกตัวไหมพี่ ลองให้500
แต้ม6-8ครับ สถิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโป่งข้ามหัวตีมาโอ้ลูกออกไปเยอะครับ โดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม8-6ครับ น้องเชียร์เปิดสวยครับพิสจิตยกมาสวยเอาล้น เจ้าโด ยกสวยงาม แต่ขึ้นมาแต้มหนึ่งฝั่งพุทธบูชาก็หนีไปอีกแต้มครับ เมื่อไหร่จะทันครับ แต้ม9-6ครับ คู่นี้แข่งขันกันที่12แต้มไม่มีเดียวนะครับ แต้ม9-6ครับ น้องเชียร์เปิดสวยครับพิสจิตยกสวยงาม ลูกนี้น้องเชียร์มงได้ดีครับ แต้ม6-9ครับ
6-9
โดเปิดสวย ยก โอ้โหเจ้าตีโมงไม่โดนครับ ถือว่าเจ้าโดยกสวยแล้วนะครับลูกนี้ครับมีจังหวะพลาดง่ายๆให้เห็นเหมือนกันครับ ไล่มาเป็น7-9ครับ
7-9
พิสจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาตีเปิดสวยครับ โดยกสวยงามมากครับ เอ้า เจ้าตีเกิดอะไรขึ้นครับ โบกไม่โดนครับ2ลูกติดครับ ดึงราคาหรือเปล่าครับ ถือว่ายกสวยมากแล้วนะครับ ปกติลูกแบบนี้เจ้าตีโหม่งไม่พลาดนะครับ แต้มไล่มาเป็น8-9ครับ ฝั่งสวนสยามเริ่มมีเสียงครับ
8-9
แต้ม8-9ครับ พิสจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟ หยอดเจ้าโดมาโดรับสวยครับ ยกสวยอีกตี ต้องเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาคืนแล้วครับเจ้าตีครับ แบบบรรดาขานอกใจจะขาดครับมงไม่โดน2ลูกครับ แต้ม9-8ครับโดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปวิสจิตเปิดสวย ยกมาล้นครับเอาละเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับ โอ้โหเจ้าตีมงได้ดีครับไม่พลาดแล้วครับลูกนี้ครับ จังหวะจะเป็นแต้มต้องไม่พลาดครับ หนีไปอีกแต้มหนึ่งครับ เป็น10-8ครับไล่มาจะทันก็ไม่ทันสักทีครับสวนสยามครับ
เฮ้ย7-2ลอง7-2ลองพันเดียว เฮ้ย7-2ลองพันเดียวเนี่ยเอา เฮ้ย7-2ลองพันเดียวเลยลูก
แต้ม10-8ครับ
เกม12นะจ๊ะ
โดเสิร์ฟครับ
เฮ้ยอย่าพลิกนะเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยออก
ยกมาเอาโดนเกี่ยวแน่นอนครับลูกนี้ครับ โดยกสวย ยังอยู่ครับไม่ตายครับน้องเชียร์ เอาไปคืนโอ้โห แต่จะขึ้นแท่นไม่ได้ครับ
ไอ้2-1ลง ไอ้2-1ลง ไอ้2-1ลง
ราคาข้างนอกค่อนข้างปั่นป่วนครับ ตั้ง8-10ครับ พิสจิตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโป่งข้ามหัวตีมาตีเปิดสวยครับ โดยกสวยงาม บ่งสกิดเบาๆครับ
อย่าเสิร์ฟพลิกเลยนะพลิกเน็ตแต้มนี้เราไป8เลยนะราคา
10-8ครับ โดเสิร์ฟครับ น้องเชียร์เปิดสวยพิสจิตยกสวย เอาโดนเกี่ยวครับ โดยกจ่อแล้วครับ โอ้โหเจ้าตีมงได้ดีครับ ขึ้นแท่นแล้วครับค่ายพุทธบูชาครับ ลูกเดียวเกมครับ แต้ม11-8ครับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวครับขอเบรกเกมสักครู่ครับ
อย่าเสิร์ฟพลิกเน็ตกันนะพลิกเน็ตเรา
ไอ้เดินไปจู่ร้อย
มาลูกเดียวเกมครับ ปิดเกมเลยหรือเปล่าครับค่ายพุทธบูชาครับ โจโดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เส้นชัยอยู่ที่12แต้มครับ เสิร์ฟไปน้องเชียร์เปิดสวย พิสจิตยกสวยครับ เอาเจ้าตีเกี่ยว ยกไป เรียบร้อยครับเกมเลยครับ ผลการแข่งขันนะครับค่ายพุทธบูชาเอาชนะค่ายสวนสยามไปได้ด้วยสกอร์ 12-8 ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มีตะกร้อมันๆให้ชมกันประจำครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม